สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้วันที่ สี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ผมขอมาพูดอธิบายในชีต Price and PEV เพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเราอธิบายเรื่องการสร้างชาร์ตในชีต Price and PEV โดยถ้าเราอยู่ที่บรรทัดไหนนะครับ เรากด Show Chart นี่ก็โปรแกรมก็จะสร้างชาร์ตของกราฟราคาของหุ้นตัวนั้นขึ้นมาพร้อมกับกราฟ Earn per share แต่ละปีนะครับ พร้อมกับราคาแต่ปลายปี โดยจำนวนวันที่ไอ้ข้อมูลที่จะแสดงในราคานี้ก็จะเท่ากับจำนวนที่ในในในไอเซลล์ อาร์ หนึ่ง นะครับจำนวน สามสิบ วันก็จะ สามสิบ วันแสดงออกมา เราจะดูของกระของหุ้นตัวไหนก็ก็ไปที่หุ้นตัวนั้นแล้วก็ก็กดก็จะแสดงหุ้นขึ้นมานะครับ โดยเราสามารถที่จะดูได้ทุกตัว จะเอาหุ้นตัวไหนก็ดูได้หมดนะครับ กดได้หมดเลยทุกตัวนะครับ ทีนี้เราก็ดูไปเรื่อยๆถ้าเกิดดูไปเรื่อยๆ ไม่ได้ลบ มันมีหลายตัว ตัวไหนเราก็จะไม่ต้องการดูเราก็ลบ แล้วก็สมมติว่า เอส ซี บี นะครับ แล้วก็อยู่ที่เราก็อยู่ที่ เอส ซี บี แล้วก็เรากดลบ ชาร์ตของ เอส ซี บี ก็จะลบไปเห็นไหมครับ ชาร์ตอื่นก็ไม่ยังอยู่นะครับทีนี้กรณีที่มันมีชาร์ตหลายๆตัวอยู่ในอยู่ในชีตเนี่ย แล้วเราจะลบออกให้หมด เราจะเลื่อนลบทีละตัวนี่ก็เสียเวลาเลื่อน ผมก็ทำฟังก์ชันให้ให้ลบ โดยเพื่อนๆมาที่ คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง นี่นะครับ ลบชาร์ตทั้งหมดเนี่ยนะครับ กดครั้งเดียวเกลี้ยงทั้งชาร์ต กดครับ หมดแล้วนะครับ ชาร์ตไม่มีเหลือแล้วในในชีตนะครับ ทีนี้ก็มี อีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำก็คือ วันก่อนแนะนำไปแล้วแต่ไอชีตมา มา มาแคปเนี่ยนะครับ กดมาแคป มันขึ้นมาเนี่ย แล้วเราต้องการดู Market Cap เรียงหนึ่งถึงสิบห้าอันนี้อันนี้ตั้งไว้หนึ่ง สิบห้าจะเปลี่ยนเป็นสิบก็ได้นะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นสิบนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นสิบก็ ก็ก็เปลี่ยนเป็นสิบ ครับเปลี่ยนเป็นสิบ เปลี่ยนเป็นสิบ ครับ แล้วก็เรากดให้มันเรียงก่อนกดให้มันเรียง เรียง Market Cap ทั้งตลาดนะครับ อ่า เสร็จแล้ว Market Cap ก็จะเรียงทั้งตลาดนะครับ Market Cap จะเรียงทั้งตลาด เมื่อ Market Cap เรียงทั้งตลาดแล้ว เราก็กดโอเคนะครับ Chart ของ Market Cap ทั้งตลาดก็จะก็จะแสดงให้เราดูนะครับ ทีนี้พอ ต้องการที่จะดูเป็นหมวดหมวดก็กดเรียงลำดับหมวดก่อน หมวด ค่าหมวดตรงนี้ก็จะเรียงลำดับหมวดลงมานะครับ อ่าเรียงลำดับหมวด มันก็เรียงตั้งแต่ A ไป Z แล้วเรียงแล้วเสร็จแล้วก็ถ้าต้องการดูหมวด เฉพาะหมวด แบงค์ ครับ หมวดแบงค์ก็จะแสดงมาพร้อมกับพร้อมกับ Chart เนี่ยก็จะมาแสดงที่หมวดของแบงค์เลยนะครับ เดิมเดิมทีที่ผมทำครั้งแรกมันจะไปซ้อนทับทับกันที่บนโน้นนะครับตอนนี้เปลี่ยนใหม่ให้มันมาแสดงที่ ที่ตำแหน่งที่ในหมวดของหมวดนั้นใช่ไหมถ้าต้องการดูหมวดแบงค์มันก็กระโดดมาที่หมวดแบงค์แล้วก็ลำดับหนึ่งของหมวดแบงค์ก็คือ เอส ซี บี แล้วก็มันก็แสดงก็จะแสดงกราฟมานะครับ แล้วก็หมวด Commerce มันก็ไปแสดงที่หมวด Commerce ตัวแรกก็คือ ที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ซี พี ออล นะครับ แล้วก็ ก็จะแสดงกราฟลงมา แล้วเราต้องการหมวด Con Con Mat นะครับ Con Construction Material นะครับ มันก็กระโดดมาที่ Construction ก็คือตัวใหญ่สุดก็คือ เอส ซี บี ไอ้ไอ้ไม่ใช่ เอส ซี บี เอส ซี ซี นะครับ C ปูนซีเมนต์ไทยนะครับ Energy นะครับ มันก็กระโดดมาที่ Energy ตัวใหญ่สุดของ Energy ก็คือปตท.นะครับ ทีนี้พอเราดูดูดูไปหลายหลายหมวดแล้วก็มันก็มันก็จะมีชาร์ตหลายหลายตัวเหมือนกัน ทีนี้แต่ลบตัวไหนก็เราก็อยู่ที่ที่ที่หุ้นในกลุ่มนั้นนะครับหุ้นตัวไหนก็ได้ในกลุ่มนั้นเนี่ยมันก็มันก็จะลบไอ้ไอ้ไอ้ market cap ของหมวดนั้นไปเลยนะครับ ถ้ากดกดกดชาร์ตเนี่ยครับเห็นไหมครับมันก็จะลบของหมวดนั้นไป แต่แล้วก็เราก็เลื่อนลบไปได้ แต่ก็วิธีใช้วิธีเดียวกับกับไอ้ที่ดูกราฟราคานะครับ เราสามารถที่จะลบทั้งหมดครั้งเดียวได้ว่าเราดูหลายๆไม่อยู่หลายอันไม่ต้องเลื่อนลบทีละอัน เราก็ลบได้ครั้งเดียวโดยการกดลบหมดลบชาร์ตหมดก็กดปุ๊บนะครับ เกลี้ยงนะครับ ไม่มีเหลือแล้วนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีเหลือแล้ว โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำเรื่องฟังก์ชันการดูกราฟแล้วก็การลบกราฟไอ้ฟังก์ชันเนี้ยเพิ่งจะทำขึ้นมาก็ก็คิดว่าสะดวกดี ก็เลยเอามาแนะนำวันนี้นะครับครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ